เอาละขอยินดีต้อนรับเข้าสู่POKEMMO เป็น part ที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้เหมือนกันนะอันนี้เป็น part ที่15ป่ะหรือ14แต่อย่างแรกอันนี้ผม <laughs> กดเคมาแล้วตกใจมากก็คือดู ทำไมดิลบูมตัวนี้มันตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเดียวสองตัวดินะ มีอัลฟาเจียแล้ว เฮ้ยมันตัวใหญ่มากอะคือตัวใหญ่กว่าคนอีกอะ แต่ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้มันไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะเว้ย <coughs> แล้วก็ตอนเล่นนอกรอบเว้ยผมเจอบูสเตอร์ตัวใหญ่กว่าคนอีก ก็เจอไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ไม่เป็นอัลฟาโปเกมอนแหละ ก่อนหน้านี้ก่อนผมเข้าเกมก็ให้มีอัลฟาโปเกมอนมาเนาะ โอเค แล้วก็นี่นะนกเรานะอีโวเป็นเรียบร้อยแล้วนะ ค่อนข้างที่จะเรียกว่า มันเท่นะ มันเท่ตรงที่อะไรรู้ไหมดูตามันตาขาว รู้สึกว่าตาขาวแล้วมันเท่ว่ะ ดูแบบเหมือนแบบฮีโร่บายอ่ะ ส่วน stat นะครับนะจะว่ากากไหมก็เฉยๆนะ เนี่ย speed ก็ยังช้ากว่าจูไคอีก จูไคก็เร็วกว่านะแต่ว่า มันตีทั้งสองสายคือกายภาพก็ทั้งเวทเลย มันก็ถึกกว่าจูไคก็มันก็ต้องจะกากกว่าจูไคแหละเพราะว่าจูไคเป็นโปเกมอน starter นะต้องมี ไอ้ stat เยอะกว่าเลยแหละแล้วก็เหมือนเดิมครับ เน็ตผมก็ Wi-Fi ก็ยังไม่ติดนะ ผมก็เลยต้องเน็ตเล่น ลิ้นพันเล่นเน็ตตัวเองไปก่อนนะ เป็นเน็ต กากๆไงไม่ช้าไป แล้วลืมฉีด repel ก็ผมมาซื้อ repel เพิ่มนะเนาะ นี่นกเรา โคตรเท่ ส่วนท่าก็ผมเปลี่ยนจากท่าตอนแรกเป็นท่าอะไรนะ ตอนแรกแม่เป็นท่า ไอ Air Slash ป่ะ แล้วผมก็เลยเปลี่ยนเป็นท่านี้แทนนะ ถ้าปักจะได้ แรงกว่าแล้วก็ STAB ด้วยทำไมเขาจับตัวอะไรตรงนี้ ก็ไม่เห็นมีอะไร เนี่ยดิทำไมคนมากองอย่างนี้เยอะจังเลย คือที่เห็นคนกองนี้เยอะๆนะ ผมเห็นไม่กี่ที่หรอก แล้วก็ หนึ่งในนั้นเป็นที่ที่มีอัลฟาโปเกมอนด้วยเนี่ยนั่นแหละที่ผมบอกไว้นะ ผมเป็นอัลฟาเลดี้บ้านั่นเอง ก็อยากจับนะแต่ว่า คือหลังๆเนี่ยไม่เคยเห็นอัลฟาโปเกมอนเห็นในช่วงแรกๆเว้ย ไม่รู้ว่าผมเข้าไม่ถูกเวลาหรือมันมีเวลาเกิดอะไรของมันก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าสมมติคนที่รู้ว่าอัลฟาโปเกมอนเกิดเป็นเวลาหรือเกิดยังไงก็พิมพ์บอกผมด้วยก็ได้นะ โหดูนี่นกเราจิกอย่างเบาอะจิกเดียวยังไม่ตายเลย แล้วก็ส่วนตัวอื่นก็ไม่ได้มีใครเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แล้วก็ผมลืมบอกไปนะเกี่ยวกับบังกิลาส ตอนนี้นอกรอบผมลองซื้อบังกิลาสมาเล่นดู ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นบังกิลาส คือมันเป็นร่างแรกของบังกิลาสเลยแหละ อะไรว่าจำชื่อไม่ได้วะมันเรียกว่าอะไร แต่ผมจะเรียกบังกิลาสเหมือนเดิมแหละ ผมอ่านไปอีโวแล้วเว้ย ซึ่งมันเป็นร่างสอง แล้วก็ ซึ่งก็คิดอยู่ว่าจะเอามันมาเล่นดีไหม เพราะว่า ยิมเนี่ยมันยิมต่อสู้ว่าบังกีฬาสเนี่ยร่างสองมันยังไม่แพ้คูณสี่ต่อสู้หรอก แต่ว่าถ้าเป็นร่างซ้ายอ่ะ มันอ่ะจะแพ้ธาตุ ต่อสู้คูณสี่เลยเว้ยคือเป็นธาตุหินและมืด ข้อเสียของมัน แพ้ธาตุต่อสู้คูณ4แต่มันก็ไม่ได้แก้ทางธาตุอะไรให้มันนะก็มันก็แพ้ ก็แพ้พวก เหล็กเหมือนเดิมแพ้ดินเหมือนเดิม แค่ว่าเป็น pseudo legendary เฉย stat มันสูงนะครับมันเลยเก่ง พวก pseudo เนี่ยเก่งๆกันทั้งนั้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น pseudo ของ gen 1ไคริวอันเนี้ยก็เก่งอยู่แต่ไม่เก่งสุดเว้ยเพราะ มันเทียบกับ pseudo ตัวอื่นไม่ได้เนาะไคริว จะถามว่า pseudo ตัวไหนโหดสุดนะ มันจะมีตัวหนึ่งถ้าไม่ผิดแน่เป็นโดราเพาไอเนี่ย meta เลยเว้ย แต่ทำไมก็ไม่รู้โดราเพาอ่ะผมไม่ค่อยได้เล่น อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นของ gen 8ก็ได้แล้วก็ พวกฟลูเจนรี่ก็หายากเลยเนาะแล้วก็ gen 8ผมก็ไม่ได้เล่น มันเลยไม่ได้จับ ไป โอ้ หลบครับหลบไปที่ต้นคนนี้ก็สู้เนาะ ไอ้ไม่คนนั้นสู้คนนั้นยังไม่ได้สู้ มาถึงเมืองที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา คุยกับซื้อคุณก่อนนะไปทำเกี่ยวกับซื้อคุณก่อน นะ ไปครับ ซึ่งเราไม่ได้สู้กับคุยคุณ <laughs> คือเราไม่ได้สู้ซื้อคุณแต่ถ้าจะไม่ผิดเราน่าจะได้สู้กับไอ้คนที่มัน ตามจับซื้อคุณผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร เรียนนี่ฮิวกันก่อนเนาะ ไป ไอ้เรีโอรุนี่จะไม่ผิดก็หาจับได้แค่ของ ช่วง ของยูโนวาเอ้ยไม่ใช่ดิชินโอต่างหากนี่ยูโนวา gen 5ชินโอนี่มัน gen 4เนาะ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นเราสามารถไปจับ ไม่ใช่จับนี่ไปฟาร์มไข่ของ lucky egg แหละ lucky egg ของไอตัวไข่มันชื่ออะไรวะ โอ้ยเป็นหวัด อยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง อยู่ไหนวะเนี่ย ตัดไปตอนหาเจอเลยไหมเนี่ย ผมน่าจะยังไม่เคยเจอเนาะ เนี่ยเอาเป็นว่า เดินทางซ้ายเนี่ยเราจะเจอกับโซนที่มันเป็นเหมือนกับซาฟารีโซนมั้ง คือมันจะมีพวกโปเกมอนเดี๋ยวเสียงนี้ผมเสียงแปลกๆว่ะคือเสียงไม่ค่อยเหมือนเดิมไม่รู้ทำไม ซึ่งมันจะมีพวก lucky ให้ไปตีแล้วก็มันจะ drop ไข่อะไรมันมาเป็น lucky egg อะไรเอาไว้ เป็น buff บวกเลเวลแบบคูณ 1.5 อะไรเงี้ยคูณ2ค่อนข้างมีประโยชน์ในทีเดียวไป นี่ ก็ได้พบกับซุยขุน ที่ติด bug ด้วยเว้ย คือความจริงอะถ้าเป็นภาคหลักเว้ยซุยคุนมันจะโดดไปทางนู้นฝั่งขวาจอ จะโดดลงน้ำไป แต่อันนี้คือเขาน่าจะทำให้มันเป็นเงี้ยเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เขาขี้เกียจแหละ แล้วก็เรื่องของ emulator ก็น่าอาจจะไม่ดีด้วยมาครับ Hunter เปิดตัวแรกเราก็รู้สึกว่าชิวๆครับเพราะว่าจูไคเราเนี่ย มันเก่งครับ stat สูง speed เป็นเลิศ พลังโจมตีภาพ เข้าขั้นแย่โจมตีเวทแรง คือมันต้องให้มันจูไคมันเล่นเวทไว้แต่ว่าไม่ท่าเวทให้มันเล่น เนี่ยอย่างเช่นท่ามืดก็คงเป็น Dark Pulse ถ้ามังกร Dragon Pulse ถ้าต่อสู้ก็Aura Sphere เล่นได้ปะวะ ส่วนถ้าพืชไม่ Energy Ball ก็ Laser Leaf ไป Bullet Seed เอามาเสียเวลาเฉยโอ้โหเฮ้ยไอ้นี่จูใครเราดวงมาไหนวะเนี่ย Signal Beam ลำแสงทัดแมลงโอ้โหขี้ติดคลิเฉยนะ ถ้าไม่คลิจูใครเราก็ไม่ตายหรอก มาฮัสซัมครับ ฮัสซัมฮัสซัมผมเปลี่ยนท่า Bullet Punch ให้กลายเป็น Steel Wing ด้วยเนาะ โหเร็วเกิน อะไรวะเนี่ย Strike ว่ะ Strike พอเปลี่ยนเป็นธาตุเหล็กแล้วมันช้าลงเนาะ เนี่ยเผยช้ากว่าอาราคาแซมอีก หุย จริงด้วยมันน่าจะต้านได้ป่ะ ต้านได้เราเป็นทั้งเหล็กเป็นทั้งแมลงอ่ะนี่ไงติ๊บไปเลย ได้ไอเทมมันมาไอเทมมันถืออะไรไว้อะ ไม่บอกด้วยว่าเราได้อะไรได้ Focus Sash ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้แล้วหนึ่งเพราะเลือดเราครึ่งหลอดเว้ย Iron Head นี่แหละแรงแรงกว่า Steel Wing เอ้ยซื้อ Steel Wing มาทำอะไรวะเนี่ย Iron Head เนี่ย damage 80ส่วน Steel Wing เนี่ย damage แค่70ใช่ป่ะเมื่อกี้แล้วก็ Iron Head นี่ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสทำให้ศัตรูติดชะงัก หัวฟาดเลย ไงว่าแล้วต้อง Volt Switch คิดอยู่ว่าจะเล่นไอ้อีไหมไอ้เนี่ยแหละ ที่มาสู้กับเราอยู่เนี่ย เหตุผลที่ผมจะเล่นก็คือมัน trade กับแคปปี้ได้ก็คือมันก็ข้อดีของมันนะผมสำหรับผมนะมันเร็วแล้วก็ตีแรง แค่นั้นเลย นี่เจอ combo ฮัตซัม โคตรน่ารำคาญนะมัน Volt Switch จนฮัตซัมเลยฮะจะแห้งอยู่แล้ว อยู่ turn ไม่น่ารอดปะเนี่ย จากที่กะเลือดแล้วน่าจะรอด เหลือ3โอ้ยังจะติด static นะ ที่สุดท้าย <laughs> จนสุดท้ายยังจะติด static ให้อยู่นะ ติดช้าทั้งนั้น bye ครับ เทรนเนอร์โอเค คนนี้เขาชื่อว่าอะไรนะ ช่างมันเถอะครับยังไงเขาก็ไม่ค่อยมีบทอะไรแล้ว ตัวประกอบเอาง่ายคือตัวประกอบเว้ย เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เอาลูกอมลูกอมเนาะลูกอม Secret Potion นั่นแหละยาปริศนาที่ผมตั้งชื่อพอที่แล้วว่าข้ามทะเลเพื่อเอายาเม็ดเดียวนะ ก็มันก็คือยาเม็ดเดียวจริงๆเว้ย Secret Potion ยาอะไรวะโคตรไอ้นี่โคตรหายาก มันก็ไม่ใช่เม็ดเดียวหรอกมันก็ถุงหนึ่งอะไรแต่ มันก็เหมือนกับเม็ดเดียวป่ะวะ ไปเดี๋ยวเราไปสู้กับยิมกันนั่นเองนะไปเดี๋ยวเราเอา อ่ะ ไอ้ตัวนี้ขึ้นไหมเนาะ มาสู้กับ ยิมท่าต่อสู้ puzzle นี่ยังไงวะจำไม่ได้อ๋อ puzzle อันนี้ คือหัวหน้ายิมยังจะไม่ยอมสู้กับเรานะเราต้องปิดน้ำที่มันไหลเนี่ยก่อนเนี่ย มันไปกดสวิตช์สีแดงๆอ่ะ ดูจากทางแล้วก็ โอเคนึกออก เดี๋ยวเราสู้คนนี้ก่อนนะ ไม่เดี๋ยวสู้ตัวนี้ก่อนตัวนี้นะนี่แหละ ยังไงก็จะสู้ให้หมดอยู่แล้วเผื่อจะได้มาเก็บเวลทีหลัง นักคาราเต้ สายดำด้วย เนี่ยแบ็กเบดสายดำคาราเต้สายดำ อันนี้นักต่อยครับฮิตมอนชาฮิตมอนชานักต่อย นักต่อยนักใช่ไหมนี่ไงเผาซะเลยลาวาภูมิ อะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ Focus Punch แต่ถ้าเขาโดนขัดถ้า Focus Punch เนี่ย เป็นท่าที่ แรงมากๆนะครับของท่าต่อสู้นะแต่ว่าข้อเสียคือ ถ้าเราโดนโจมตีเราจะไม่สามารถต่อยได้เหมาะสำหรับไอตัวที่มันมีท่าหลับแบบ ไอตัวนั่นแหละ ไอตัวที่ผมโผล่ที่ต้นคลิปอ่ะมันชื่อว่าอะไรวะ ไอตัวที่มันเป็นตัวที่ผมเอามาต้นคลิปอ่ะแหละที่เห็นเป็นอัลฟาโปเกมอนต้นคลิปอ่ะแหละ ไอตัวนั้นมีท่าสปอร์นะเป็นท่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามหลับแล้วก็ Focus Punch เลยนะนั่นจะ combo ได้ดี ฮิตมอนนี่นะเป็นนักเตะนะเป็นอีกร่างหนึ่งของ เป็นนักเตะนั่นแหละคล้ายๆกับฮิตมอนชามเดี๋ยวฮิตมอนชามเป็นนักต่อย แต่เอาจริงนะคือไอตัวเนี้ยเรียนท่าต่อยได้และก็ฮิตมอนชามก็เรียนท่าเตะได้แล้วมันจะแยกไว้ทำไมกันไม่รู้ โอ้โดนล็อกสไลด์ โอ้โหครึ่งหลอดเลยเฮ้ยครึ่งหลอดเลยเหรอ เฮ้ยเลเวลก็ต่างกันอยู่นะ แรงจัง นี่ ก็มันก็ super effective เนาะเงยเรียง บาคุฟุนนี่ก็จะถึง max level แล้วโดยเฉพาะไอ้นี่แหละจูไคนี่มัน max level นะมันเลยเลเวลไม่ขึ้น เดี๋ยวเราเอาฮัตซัมขึ้นดีกว่าฮัตซัมนี้มีท่าบินเนาะ คือมันเรียนท่าบินไม่ได้เว้ยท่าบินที่ดีที่สุดอะของมันอะก็คือต้องไปหา move relearner แล้ว move relearner อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ดิมันมี move relearner เปล่าเนี่ย เอาอย่างนี้ก่อนมันมี move relearner ไหม คือความจริงเราจะสู้คนนี้แล้วก็ออกเข้ายิมใหม่ดีแล้วก็วิ่งไปกดปุ่มได้เลยแต่ว่า ทำยังไงก็จบนะ แล้วทีนี้ที่เหลือผมค่อยมาสู้รอบนอกว่ะ มาครับ เทรนเนอร์คาราเต้สายดำเหมือนเดิม มาพร้อมกับมาโชก มาโชกเลเวล 29เหรอเฮ้ยดูถูกนกไปนะ จิกมาเลยเพื่อน อันนี้ปักครับแรงกว่าเป็กนิดนึง เป็นท่านกที่ถ้าไม่ผิดท่านี้ท่าฝ่ายตรงข้าม ถ้าฝ่ายตรงข้ามถือเบอร์รี่ไว้ มันจะกินเบอร์รี่ฝ่ายตรงข้ามด้วย ถือว่าดีอยู่ เอาเรื่อง อันนี้เฮราคอส เป็นแมลงต่อสู้ปะ ใช่น่าจะเป็นแมลงต่อสู้ เฮราคอสเนี่ยก็อยากจับอยู่นะ ถ้าไม่ติดว่าเรามี แมลงแล้ว แล้วก็เนี่ยผมจะเอาออกอยู่สตีลิกเนี่ย เอ้ยนี่แหละ ล็อกกี้เราเนี่ย เพราะว่าล็อกกี้ผมรู้สึกว่า เราเอาบังกิรัสมาเล่นดีกว่า คือความจริงผมไม่จำเป็นก็ต้องเล่นแค่ของพวกนี้ได้นะ คือผมจะไปซื้อบังกิรัสซื้อ ตั้งแต่ตัวอะไรก็ได้ gen 1ถึง gen 4อ่ะอยากเล่นตัวอะไรก็ซื้อเลย แต่ว่าราคาเนี่ยแพงนิดนึงสำหรับตัวที่เป็นพวก starter อย่างเช่นโอไดเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจมันทำไมผมไม่ซื้อเอา เดี๋ยวเราฮิวก่อนแล้วกันนะเราให้สู้กับพวกนายยิมเนาะไป มา PC แล้วไอ้นี่ยืนฮิวทำไมนานจังวะ คือผมเห็นไอ้คนที่เล่นโลโอโลเนี่ยยืนฮิวนานนะ ลิโอลุ มันยืนฮิวตั้งแต่ผม ยังไม่สู้ยิมจนตอนนี้จะเริ่มสู้ยิมแล้วเว้ย จะสู้กับพวกนายยิมแล้วมันยังฮิวอยู่เลย หลับไงวะ แล้วก็ส่วนใหญ่ครับ คนที่เล่น POKEMMO เนี่ยไม่ค่อยมีคนไทยนะ จากที่สังเกต <coughs> หรือว่าเขาไม่พิมพ์ไทยกันก็ไม่รู้ ก็ แป๊บต่อกัน เดี๋ยวเราไปกดสวิตช์สีแดงเนาะ แล้วถ้ามีเหตุได้ไงต้องกดสวิตช์สีแดง มันคือสวิตช์หรือคันโยกวะ คันโยกปะ ไอตัวที่มันหมุนอะเนี่ยหมุนหมุน เนี่ยมันก็จะเอาน้ำขึ้น ทำไมน้ำมันไหลลงมา หัวหน้ายิมก็จะสู้กับเราได้นะ มันก็เปิดเอง มันแค่มาแก้ไขเองเนาะ คือถ้าเราไม่มากดเนี่ยมันจะเป็นไข้ก่อนเปล่าวะ <laughs> มา Let's battle กับหัวหน้ายิมธาตุต่อสู้ ตัวแรกลงมาเป็นมาโชกครับ น่าจะถึกเอาเรื่อง ไม่น่าโดนปักเทียวตาย เรียว32 แล้วก็พิจอตเรานี่คือ ผมไม่เข้าใจนะครับ นกป่าแรกตัวนี้ทำไมเล่นในคันโตมันโหดนะ พอเอามาเล่นอย่างนี้มันไม่โหดเท่าในคันโตอะ ว่าแต่ดวงมันดีดีวะแล้ววันนี้ดวงดีแปลกๆนะ คือผมเล่นโปเกมอนรีดักเว้ย แล้วมันก็คือแบบดวงดี ถามว่าทำไมมันดวงดีเหรอ อย่างแรกเลยนะ ผมเล่นนอยเวิร์ดเว้ย แล้วมันมีอาบิตีสองรอบแบบตีสองรอบก็คือของไอ้นั่นเลยอะของ เมกากาโรล่าค่อนข้างโกง แล้วคือมันขี้ไม่พอติดอาบิอันนี้อีกอันนึงด้วยเว้ยมันเป็นอาบิลองบ้อง ถ้าเพชรเสียงนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหมื่น คือผมใช้สแปม ท่าท่านเรียกว่าท่าอะไรวะ ลืมชื่อท่า Hyper Voice ป่ะ ที่มันตีหมู่สแปม Hyper Voice ฝ่ายตรงข้ามตายหมดทีมอ่ะ ยิมบินนี่คือชิวๆอ่ะ แต่นี่คือเราเอานกพีจอตมาเล่นนี่ ดูดิเนี่ยเน็ตเฮดบวกอะ <laughs> เน็ตเฮดบวกอย่างช้าเลย ปักไปครับแล้วอีกอย่างนะถ้าผมเอานอยเวิร์นมาเล่นในนี้ได้ชิวๆโอ้ขี้เฮ้ยพีจอต ให้คนอื่นได้เล่นบ้าง เฮ้ยจะเอาจริงคนเดียวจริงดิ Intimidate อันนี้แหละน่าจะจบตรงนี้แหละ มัน Intimidate ได้ไงวะ Intimidate อ่ะ น่าไม่น่าขู่ใครได้นะ เนี่ยมันมีสตรอเบอรี่เอากินสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่นะเพิ่มเลือด25%นะ ทำให้เรายืดอีกเทอนึง แล้วก็จิกสวนไปเอ๊ะ 25% หรือ50วะ25แหละ25แหละ จูไข่มาปิดเกม จูไข่ตัวเดียวสุดของทีมเรา ไปเลย Bullet Seed แล้วตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าท่า Bullet Seed เป็นท่า Priority นะ คือน่าจะไปจำสลับกับ ท่า Water Shuriken ของ ท่าประจำตัว Water Shuriken ของแก้โคกะเนี่ยเพราะว่าท่านั้นก็เป็นท่า Priority แล้วก็เป็นท่าที่ตีหลายรอบด้วย คล้ายๆกันกับท่านี้เลย Bullet Seed ตีหลายรอบเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ท่า Priority โอเคได้เข็มกัดมาครับเข็มกัดมันได้ยิมท่าต่อสู้เลยท่า Focus Punch มาด้วย คือมันจะดีนะถ้า มันไม่ใช่ท่า Focus Punch เอาแบบClose Combat อย่างงี้มันก็ได้มั้ง อะไรขึ้นมาเลย Going Chain 24 ชั่วโมงอดีโอ้โหกาชอมไม่ดีนะแล้วมันร่างสองอะนะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมจะ <coughs> เดี๋ยวไอ ผมจำได้ว่ากาชอมมันไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ อันนี้มันร่างสองนะคือกาชอมร่างสามเนี่ยตัวมันใหญ่กว่า ตัวมันเท่านั้นแหละเท่าร่างสองเลยแต่อันนี้แค่ร่างสองนะทำไมตัวใหญ่วะ อัลฟานี่เนี่ยอัลฟาอะไรอีกเนี่ย อ๋อให้ HM ครับ HN ท่า Fly นั่นเองเอามาแทนท่าเป็กเลยก็ได้นะก็ปักเลยฮะปัก คือปักกันไม่ได้ใช้เวยปักของพีจอตเนี่ยมันเบาเกิน เนี่ยนะ Fly use พีจอตเอาไปแทนปักเลย คือ ปักมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ใช่ปลั๊กไฟเดียวไว้เสียบนะ ก็คือปลั๊กแหละถ้าปลั๊ก เดี๋ยวเราตั้งเป็นคีย์ลัดนะครับเอาเป็นช่องไหนวะช่อง6ใช่ป่ะ โอเคไฟไปที่นี่ ไฟได้โคตรหลายที่เลยไปอัพที่เมือง เมืองอะไรวะเมืองของยิมเหล็กใช่ป่ะ โอเค เดี๋ยวก็อาจจะได้เอาทีมมาฟาร์มเวลด้วยแล้วก็น่าจะได้ สตีลิกเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนสตีลิกอ่ะเดี๋ยวจบยิม เนี่ยแหละจบยิงเหล็กเดี๋ยวผมเอาสตีลิกออกเนาะ เพราะว่า ยุงกิลาสป่ะยุงกิลาสเนาะ มันยังอีโวไม่ได้มันต้องเลเวล40กว่าเนาะซูโรนี่ทุกตัวนะเกือบทุกตัวนะอีโว40ขึ้นหมดเลยร่างสุดท้ายอะ ร่างสุดท้ายยงกิลาส ใช่ป่ะถ้าไม่ผิดชื่อมันชื่อยงกิลาสนี่ไง อ่ะ มา ให้ดูซิเนี่ย คือมันหาจับได้แค่ที่โจโตแล้วก็ยูโนวาเว้ย แล้วคือว่าจะได้นี่คือ Victory Road Silver Cape ยาว อันนี้คือผมซื้อมาเท่าไหร่ว่า2,000เนี่ยแหละร่างแรกผมก็มีอีโวเป็นร่างสอง เออ นี่นะทำไม ability ปกติกับ Hidden Abi มันเหมือนกันเลยวะ เฉด skin เหมือนกันเลยแล้วแยกทำไมวะเนี่ย นี่อีโวฮะ55เหรอ เฮ้ย เยอะไปเปล่า จะขำเลยเนี่ย เห็นเลขแบบนี้จะขำเลย55โอ้โห โคตรเยอะ โอเค เดี๋ยวเราดูซิว่าได้ค่ะ พิจัดมาเรียน Rock Smash ได้ไหมไม่ได้วะ คือเราต้องสู้กับยิมเหล็กเว้ย แล้วเราไม่ค่อยมีธาตุที่ชนะธาตุเหล็ก ก็มีอยู่แค่สองตัว ตัวนี้ก็ มัน Iron Head ก็น่าจะเข้าอยู่เนาะ ส่วนตัวนี้มีท่า Drain Punch โอเคอันนี้ดี อันนี้มีท่าเนี่ย Bulldoze ตัวนี้มี Rock Smash แต่ก็แน่กด Surf spam Surf เหมือนเดิมแหละ ตัวนี้มีเนี่ย Lava Plume ท่าหลักของมัน ถ้าจะหวัง Eruption ก็ยาวกว่าจะได้ Eruption เนี่ยเออ โอเคก็ part นี้ก็เอาไว้ที่นี่แหละ เอาไว้สูบยิมกัน part หน้าเนาะครับเนาะ โอเคสำหรับผู้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยว่า part นี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนะ บ๊ายบาย